โอ้ ผ่อต้นมะนาวเนี่ย มันเซิ่งลงอั้นแต๊ว่านะเจ้าเนี่ย นะเจ้านะ นี่นะเจ้า อันนี้คือก๋านเซิ่งของต้นมะนาวนะจ๊ะเพื่อนๆ จ๋านะ กำว่าเซิ่งในภาษาเมืองเหนือนะเจ้า หรือภาษาล้านนา ภาษาทางภาคเหนือนะเจ้า กำว่าเซิ่งก็คือก๋านเอียง เห็นไหมคะนะ ต้นมะนาวนี่มันเอียง เห็นไหมเพื่อนๆ จ๋า แทนที่มันจะตั้งตรง ไอ้กิ่งเนี่ยมันตรงนะ เราจะให้ดูนี่ นี่นะ ไอ้กิ่งเล็กเนี่ยมันขึ้นตั้งตรงไปอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเอียงเฉไปฝั่งโน้นนะ มันก็เป็นลักษณะของการเอียงนั่นเองนะคะ การเอียงนะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เอียง เขาก็เรียกว่ามันเซิ่งนะเจ้า แม้กระทั่งบ้านที่เอียง เพื่อนๆ เห็นไหม บ้านที่มัน บางบ้านเนี่ยมันปลูกมานานแล้ว อย่างบ้านไม้นะ มันก็จะมีการเอียงนะ ถ้าหน่อยเห็นบางพื้นที่เขาก็จะมีการดึงบ้านนะ ดีดบ้าน ดึงบ้านเพื่อให้มันกลับมาตั้งตรงๆ นะคะ เหตุที่เอียงมันก็มีหลายเหตุนะ บางทีบางพื้นที่ก็มาจากการที่แผ่นดินไหวมั่งนะ หรือแม้กระทั่งบางครั้งเนี่ย ก็มาจากการโดนลมพายุพัดนะคะ เพราะว่าบางพื้นที่ต่างจังหวัดก็ชอบทำบ้านไม้สูงๆ ใช่ไหมคะ อย่างต้นไม้บางต้นก็เหมือนกันนะ เวลาลมพัดนะ อย่างหน้าแล้งนะคะ เข้าสู่หน้าฝนบ้านหน่อยเขาจะเรียกว่าลมหลวงนะ มันจะมีลมพายุพัดเนี่ย ทำให้ต้นไม้มันไม่หักโค่น บางทีมันเอียงอะนะ เขาจะเรียกว่าเก๊าไม้เซิ่งนะเจ้า เก๊าไม้เซิ่งนะ ในสมัยโบราณเนี่ยใช้กับใจ๋ด้วยนะ มันมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งเป็นเพลงคำเมือง เพลงภาษาเหนือนะ น่าจะชื่อว่าเพลงน้อยไชยานะ กำว่าใจ๋เอียงใจ๋เซิ่งนะ กำว่าใจ๋เซิ่งนะ ใจ๋เซิ่งหมายถึงใจ๋เอียงนะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคนไม่ค่อยใช้นะ เขาจะใช้กับต้นไม้นะ ถามว่าต้นมะนาวต้นนี้มันเอียงด้วยเหตุผลอะไร ก็เพราะว่ามันมาทางนี้ไม่ได้ไงคะเพื่อนๆ จ๋า มันติดหลังคาบ้านนะ ด้วยความที่มันจะต้องเจริญเติบโตเนี่ย มันก็จะดีดตัวมันเองออกไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันก็จะเอียงแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยอดมันเนี่ย ถ้าว่ามันไม่ไปติดต้นไม้อื่น ยอดมันจริงๆ ก็จะจิ้มพื้นอยู่แล้วนะ เหตุผลก็คือลำต้นมันตั้งขึ้นตรงๆ ไม่ได้ เพราะมันติดหลังคาบ้านนั่นเองนะ วันนี้ก็ฝากภาษาเหนือไว้อีกคำหนึ่งนะจ๊ะนะ ก็คือกำว่า เซิ่งนั่นเองนะเพื่อนๆ จ๋า หมายถึงเอียงนะ เหมือนรถมอไซค์คันเนี้ย เดี๋ยวพามาดู เห็นไหม อันนี้ก็เอียงนะ นะ เขาตั้งลงไปแบบเนี้ยนะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆจ๋านะ ลักษณะมันเอียงนะ เห็นไหมคะ มันจะเอียงนะ มันเอียงมันเฉเลย มันไม่ตรง อันนี้เขาก็เรียกว่าตั้งรถเซิ่งนะ รถเซิ่งจะก้นแล้ว หมายถึงรถมันเอียง มันจะล้มหรือเปล่านั่นเองนะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ใครแวะมาชมคลิปนี้นะจ๊ะ กำว่าเซิ่งหมายถึงว่าเอียงนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋านะ การเสียหลัก การเสียศูนย์ที่มันมีลักษณะการเอียงนะ จากแทนที่มันจะตั้งตรง ภาษาเหนือจะเรียกว่าเซิ่งนะเจ้า สวัสดีเจ้า